โฟมเป็นรองเท้า
ขอเล่นบ้างเล่นบ้าง ไม่ได้
มั่ว
ไอ้แม็ก
โอ้ย
อย่าเตะกันเองดิเจ็บ
เป็นไรไหมเนี่ยโอ้โหฟูม่าด้วยเนี่ย
ถ้าเป็นมุกอะถ้าเป็นมุกอะ
มันก็คุยเป็นไรไหมอะ สองมาตรฐานอะ
เล่นไงเล่นไง อยากเล่นแต่เล่นไม่เป็นอะทำไงอะ
แล้วเพิ่งอาบน้ำมาเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเหงื่อก็ออกอีก
เออทำยังไงอะทำไมมันเป็นลูกบอลเลยอะ
เราหมดทิชชู่ไปลังนึง
อยากเล่นอันเนี้ยเคยเล่นปะที่แบบ
นอตบอลเหรอ
โยน เออเนาะบอล
บอลระเบิด
เห็นกล้องไหมเห็นกล้องไหม
เก่งสวยเนาะ เดี๋ยวแบบฟาดโดนกล้องนี่เรียบร้อยเลย ตอนเอ็มเตะบอลมั้ยล่ะ
คืออะไร
บอลลิง
เอ็มเคยอยู่
ไม่ได้ 50ไม่ได้ 50จะไม่เลิก
ทีมฟุตบอลโรงเรียน เอาดิเอาดิ
โห 50
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แม็ก แม็ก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 
แม็กจานเปามองอ่ะ มันยากมากเลยนะ
เราเคยอยู่ทีมโรงเรียนโอ้โหเห็นไหม โหดโหด
เอ็มไม่เล่นแล้วเหรอ
เกิน